อันนี้เป็นบักมี่หนังพ่อแม่พี่น้อง บักมี่หนังที่ปลูกไว้นะครับผม ไอ้กิ่งที่มันตายนี่มันต้องหักออกเลยพ่อแม่พี่น้องเขาต้องซ่อมเนาะ ซ่อมออก ตัวนี้ แต่ว่าก็เป็นลูกแล้วนะครับ เป็นลูกกู้ปี3 ปีละปีนี้เป็นปีที่3อันนี้กำลังสิตายนะ เราต้องหากิ่งที่มันนั่นออก กิ่งที่มันตายแล้วนะครับให้มันโปงใหม่ เดี๋ยวมันก็ เกิดขึ้นใหม่เองนะครับผมต้องย่านว่ามันสิโบนั่นนะครับ แล้วก็เอากิ่งมันแล้วก็กินใส่โคนต้นนี่แหละนะครับ ให้มันเป็นปุ๋ยต่อไป เหมือนเดิมนะครับ อาศัยซึ่งกันและกัน ใบมันร่วงหล่นลงก่อนมันก็เป็นปุ๋ย นี่ พวกนี้ หักออกเลยนะครับ นี่ก็ถือโอกาสในการที่แบบว่า พอตัดหญ้าแล้วเขาก็มาแต่งออกแต่งกิ่งให้ต้นไม้เนาะ นี่ นะ โอเคแล้วครับที่นี่ เขาก็เอากิ่งที่มันตายเนาะ กิ่งที่มันตายมันอย่างเนี่ย ลูกติดแล้วเพราะมันไม่นอนนะ อันนี้ได้กินตลอดนะครับ กินทุกปีอยู่นะครับ สำหรับไอ้ขนุนหนัง <laughs> บักมี่หนังพ่อแม่พี่น้อง